เราจะมารีวิวนะคะ ที่เราซื้อของมาจากอินเทอร์เน็ตเนาะอันนี้น้องปอสั่งอะไรคะ
หูฟัง
น้องปอบอกว่าสั่งหูฟังมาเบิ่งกันค่ะว่าจะตรงปกบออันดับแรก packaging เขาก็จะมาแบบนี้เนาะเป็นขนส่งนะจ๊ะน้องปอซื้อมาในราคาเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบเก้าบาท
ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะตรงปกบออันดับแรกแกะเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะแต่แต่เดี๋ยวฝั่งนี้ก่อนดูว่าจะตรงปกไหม สมัยเนี่ยก็ทันสมัยแล้วค่ะทุกคนอยากได้อย่างก็อุ้ยสั่งออนไลน์เอาเนาะมีทุกสิ่งอย่างในแอปเนาะ
อืม
เอามาดูซิว่าน้องสั่งอะไรมา น้องบอกว่าสั่งหูฟังนะคะร้อยเท่าไหร่บอก
ร้อยสี่สิบเก้าบาท
บอกเพื่อนๆหน่อย ร้อยสิบห้าบาทตรงปกไหม
สี่สิบเก้า
ร้อยสี่สิบเก้าบาทตรงปกไหมนะคะเป๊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 ะนะคะหูฟังโอ้ยของเล็กหน่อยค่ะทุกคนเอาเปิดดูสิจ๊ะมีอะไรมีไมค์ด้วยมีเกม มี music นะคะ มีแสงไฟพร้อมสำหรับคอมพิวเตอร์เนาะเอาแกะเลยจ้าระวังอย่าให้กล่องเสียหายเพราะว่าเราสามารถเก็บกล่องได้ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามีประกันเนี่ยเราก็จะส่งเคลมได้เด้อโอเค โอ้ยงามแท้นะคะ งามแท้งามแท้นี่จะเป็นหูฟังนะคะเล็กน้อยเนาะจะได้ไม่มีบิลเนาะอ่ะโอ้ยคือสวยแท้จ้าเอาพี่ต่างบอกโอ้มีไม้ด้วยอ่าโอเค
ผิดด้าน
ตรงปกไหมจ๊ะ ที่หัวน้องนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้คือก็โอเคอยู่นะเพื่อนๆ ราคาร้อยกว่าบาทเนาะแปลว่าสั่งในเน็ตเนาะ มีไมค์แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสาย ยู เอส บี นะคะ
นี่มีแจ็คด้วย
มีแจ็คด้วยเนาะ อันนี้คือเป็นการสั่งออนไลน์เนาะ ก็โอเคอยู่นะหูฟังรุ่นนี้นะคะโอเคนะคะ ก็ทำได้หลายอย่างเลย มี ยู เอส บี นะคะ แล้วก็มีมีมีพอร์ตของเขาก็คือตัวนี้เนาะ พอร์ตเป็นแบบนี้ แล้วก็ ยู เอส บี อันนี้ใช้กับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ พี ซี ได้เนาะ อันนี้ก็คือเป็น phone ก็คือใช้กับโทรศัพท์ได้ ใช้กับเกมได้นะคะ ใช้กับตัวที่เป็น music คอมพิวเตอร์ได้นะคะโอ้ก็ถือว่า work นะคะทุกคน work work อ่ะนี่ก็เป็นการรีวิวนะคะ ตัวที่เราสั่งมาจากเน็ตเนาะ ก็ใช้ได้อยู่ค่ะ ตัวนี้ขยับได้ด้วยเนาะ ตัวนี้จะมีปุ่มปรับขยับได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นหูฟังเนาะ ก็ถือว่าราคาร้อยกว่าบาทก็ซื้อมาก็โอเคตรงปกนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่แหละค่ะเวลาที่เราซื้อเนาะ เราเห็นรีวิวอะไรต่างๆ เวลาเราซื้อมามันก็จะตรงปกแบบนี้แหละค่ะ สวยงามค่ะทุกคนอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเราจะเสียบกับคอมพิวเตอร์ยังไงนะคะอันนี้เป็นหูฟังของเราเนาะ เราก็เสียบ ยู เอส บี นะคะ ช่องนี้ แล้วก็หูฟังนะคะ ตรงนี้ การเสียบนะคะ ช่อง ยู เอส บี แบบนี้แล้วก็หูฟัง เป็นวิธีการเสียบง่ายๆนะคะ ที่เราซื้อมา ตัวนี้จะเป็นคอมพิวเตอร์ พี ซี นะคะ เสียบกับช่องที่เป็นหูฟังแบบนี้ แล้วก็เสียบกับช่องที่เป็น ยู เอส บี แบบนี้ค่ะนี่สายเนาะนี่จ้า ถือว่าตรงปกเนาะ มีไมค์ด้วยค่ะ มีไมค์ด้วย แล้วก็ใช้เป็นหูฟัง อันนี้ขยับได้นะคะทุกคน ปุ่มนี้หูจะขยับได้ โอเค เรียบร้อยตรงปกค่ะทุกคน เยี่ยมเยี่ยม